สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็ดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลลัคนาตุลค่ะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นตุลในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะเราจะอ่านตัวตนค่ะการงานการเงินสุขภาพแล้วก็ดวงความรักความสัมพันธ์ไว้ให้ในนี้เลยนะคะไปดูกันค่ะว่าในเดือนกรกฎาคมชาวตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันเลย มาค่ะเปิดวาร์ปกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะชาวตุลลัคนาตุลนะคะเดือนกรกฎาคมนะคะดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์ เป็นหนึ่งในดาวที่ย้ายนะคะเป็นหนึ่งในดาวที่ย้ายมาอยู่ในลัคนากรกฎนะคะซึ่งมีดาวศุกร์มีดาวอาทิตย์ แล้วก็มีดาวอังคารที่ย้ายนะในส่วนของดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณนะตนุแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะโคจรเข้ามาอยู่ในภพกัมมะเนี่ย มันค่อนข้างบ่งบอกว่าตัวตนของคุณเนี่ยนะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเหมาะแก่การโฟกัสไปที่เรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะคะเพราะไพ่ตำแหน่งกัมมะเป็นไนท์ถือเหรียญศุภะมี The Magician เนี่ย ลักษณะเนี่ยถ้าไปที่เรื่องของความรักมันจะไม่ค่อย work ตำแหน่งตัวตนของคุณขึ้น3ดาบ ในเวลานี้ชาวตุลมีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์เบอร์ไหนมาเม้นกันไว้ได้นะคะปัตตานีขึ้นไพ่เดท อารมณ์มีความร่อแร่ประมาณหนึ่งเพราะเดิมทีแล้วอะค่ะในปีนี้ดาวพฤหัสจรเข้าภพมรณะซึ่งมันก็สามารถส่งผลให้ชาวตุลตัวคุณเองมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ที่ห่างคู่ บางท่านก็เป็นปัญหาเรา 2-3 คนอะไรเงี้ยรักที่มันไม่ได้อย่างใจอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมองว่าในช่วงนี้นะชาวตุลถ้าถามเดือนนี้พี่ว่าความรักก็ยังไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่นะคะพอขึ้นมาทั้ง3ดาบขึ้นมาทั้งปัตตนิเป็นไพ่เดทก็พักก่อนก็ได้นะคะในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินสัมพันธ์กับการงานนะพอขึ้นไนท์ถือเหรียญกับ High Priestess พี่รู้สึกอย่างหนึ่งว่า ถ้าคุณทำงานแล้วรออะไรอยู่พี่ว่าการเงินคุณมันจะค่อนข้างช้า นะคะเพราะอะไรเพราะดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของคุณกระดุมพระแปลว่าเงินหมุนน่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระกับดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองอ่ะเขาเดินไปตกในภพมรณะของคุณ ภพมรณะคือภพอะไรคือภพที่ตอนเนี้ยดาวมฤตยูกับดาวพฤหัสเขาไปอยู่กันอะ แล้วก็ดาวอังคารก็ไปผสมลงด้วย มันก็เลยส่งผลให้เงินหมุนหรืออะไรที่มันควรจะได้เร็วๆมันได้ช้าหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าได้เงินจาก ความเสียหายก็ได้นะ เหมือนเงินประกัน หรือเงินที่มันมาจากเซนส์ก็ได้ หรือเซนส์ได้ว่าแบบ ฉันว่าต้องเลขนี้ หรือถ้าคุณไปเข้าสำนักไหนเนี่ย คุณน่าจะได้เลขมานะ ถามจากคนที่คุณไปเช็คดวงก็ได้ ในแนวคนที่ค่อนข้างมีจิตสัมผัสและมีเซนส์หน่อย นะคะ ก็น่าจะช่วยคุณได้ จากไพ่ High Priestess นะคะ ดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ นะคะ โคจรเข้าภพกัมมะนั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องของคุณ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่การงานของคุณดี แต่มันมีเกณฑ์ที่จะได้ช้าหน่อย แต่ในอนาคตมันได้แน่ๆ เพราะขึ้นควีนถือเหรียญรอในอนาคตแล้วนะคะ อดทนนิดนึง แต่สิ่งที่คุณเคยลงทุนได้เคยได้สม่ำเสมอ มันจะไม่ได้สม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นมันถึงเป็นอะไรที่ให้ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่าย ถ้ามันจะมีสภาวะเดือนชนเดือนนั่นเองนะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในเรื่องของสุขภาพไพ่สองดาบเนี่ย ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับการมองเห็น จอประสาทตา หรือว่าโรคที่เกี่ยวกับ การมองเห็น การได้ยิน ประมาณนี้พี่ว่ามันจะเป็นช่วงเดือนที่คุณค่อนข้างปวดหัวพอสมควร นะคะ ก็โรคที่เกี่ยวกับไหล่ติด แล้วก็เจ็บที่แถวแถวกลางหน้าอก แถวแถวแบบ แกนกลางลิ้นปี่อะไรเงี้ย นิดนึง แก้ไขได้ด้วยการปรับ position และท่านั่งนะคะ เป็นอย่างนั้นได้ ในตำแหน่งอรินะคะ หมายถึงสิ่งที่แก้ไขหรือเราที่จะต้อง หรือสิ่งที่เราจะต้องพิจารณานะ สำหรับไพ่เจ็ดไม้อะค่ะ มันเป็นไพ่ของ พูดถึงเรื่องของความเหน็ดเหนื่อย พูดถึงเรื่องของความพยายาม แล้วก็พูดถึงของการ เลือกที่จะปิดกั้นบางอย่าง เพื่อตัวตนของเราด้วย เพราะว่าตำแหน่งพันธุขึ้นเป็นไพ่แปดไม้ สุภาขึ้นเป็น The Magician บางท่านอาจจะได้รับข่าวสาร ได้รับข้อมูลอะไรมาหลายด้านหลายอย่าง จากผู้หลักผู้ใหญ่ งานบางอย่างที่อยากที่จะปฏิเสธ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้อะไรเงี้ย เหมือนไพ่อยากจะบอกว่า ให้เลือกทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราสามารถทำได้แล้วค่อยๆทำ ถ้างานนั้นมันจะใช่บางครั้งมันจะเป็นงานที่ ค่อนข้างรอจังหวะที่ถูกต้องอ่ะ พี่ไม่รู้จะพูดยังไง แต่มันจะเป็นลักษณะประมาณเนี้ย เหมือนแบบจังหวะที่ใช่ งานที่ใช่ สิ่งที่ใช่ เมื่อมันจะมาถึงในเวลาที่ใช่อ่ะ ไทม์ไลน์ ในชีวิตของแต่ละคนมันไม่มีทางเท่ากันอยู่แล้ว บางคน success เร็ว บางคน success ช้า แต่ว่าสุดท้ายก็ถึงเหมือนกัน อย่างนี้ได้ ลาภะขึ้นไพ่สามถ้วย พี่ว่าช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่คุณน่าจะได้แบบ joy ๆ เจอกับเพื่อนหลายคนแล้วก็ลาภปาก เห็นอะไรประมาณนี้ แล้วพอไพ่ขึ้นสี่เหรียญตรงนี้นั่นแปลว่าเดือนนี้ด้วยความที่พี่บอกว่าค่าใช้จ่ายอะรายได้บางส่วนมันจะมา delay กว่าที่เป็น เพราะฉะนั้นถ้าสามารถ manage หรือบริหารจัดการค่าใช้จ่ายไว้ได้ กัก fixed cost ไว้ได้อะไรเงี้ย ส่วนที่เหลือจาก fixed cost ค่อยนำไปใช้ได้ก็จะดีกว่า เห็นอะไรประมาณนี้ นะคะ แล้วบางท่านเนี่ยมีคิงถือถ้วยขึ้นมาในตำแหน่งเนี่ย หน้าไพ่อย่างเงี้ยเยอะเหมือนส่วนใหญ่คุณมักจะต้องไปอยู่ใกล้กับคนที่แบบ อาจจะเป็นคนที่ทำอาชีพหมอ งานในโรงพยาบาล หรือคนที่ สามารถสัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรบางอย่างได้ด้วยนะ หน้าไพ่ค่อนข้างขึ้นมาเป็นประมาณนั้นอะ ประมาณนี้ละค่ะ ชาวตุลจบไปแล้วสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เอาใจช่วยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับดวงความรักค่ะ มาค่ะ ดวงความรักเรามาดูกันว่าคนโสด ชาวตุลเอาเวอร์ชั่นไม่มีใครเลยนะ ยังไม่มีใครคิดถึง ไม่ได้รู้สึกอะไรยังไงกับใครนะ มาดูกันว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวตุลคุณจะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะคะ ขอไพ่ให้ชาวตุลค่ะ เดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ตุลจะมีใครเข้ามาไหม สองดาบ อีกโรคหนึ่งเมื่อกี้ ตากุ้งยิงก็ได้นะ โรคภัยไข้เจ็บอะ โรคที่เกี่ยวกับดวงตาอะไรเงี้ย ผ่าตัดเลสิกอะไรเงี้ยว่าไป สี่ถ้วย พี่ว่าอาจจะมีคนเข้ามาแต่ไม่ใช่สเปคคุณเลย รู้สึกเข้ามาเห็นแล้วหงุดหงิดมากกว่า เข้ามาทำให้วุ่นวาย เข้ามาแล้วรู้สึกเหมือนแบบ คนคนนั้นถ้าจะเข้ามาจริงๆอ่ะ สี่ถ้วยพี่ว่าเขาจะเป็นคนค่อนข้างขี้งอน แล้วก็ช่างเลือกพอสมควร ซึ่ง ชาวตุลตอนนี้เป็นช่วงที่คุณค่อนข้าง อารมณ์บ่จอยอยู่ในระดับหนึ่ง อารมณ์บ่จอยอยู่ในระดับหนึ่ง เพราะว่าตัวงานตัวตนของคุณน่ะมันไปตก ตัวตนของคุณไปตกที่ภพกรรมะ ก็คือโฟกัสในเรื่องของการงานมากกว่าเรื่องความรัก นะคะ แล้วดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วย เรือนการเงินก็ดันไปตกมรณะอีก คือมันไม่ work ทั้ง เรื่องของ การเงิน เรื่องของความรัก แล้วตัวตนก็เลยอยากจะโฟกัสงาน มันก็เลยทำให้เหมือนมีคนเข้ามาแต่ก็ไม่เข้าตาเราอะไรประมาณเนี้ย และอีกอย่างหนึ่ง มีความรู้สึกเหมือนเข้ามาแล้วทำให้สับสน เข้ามาแล้วทำให้หงุดหงิด เห็นแบบนั้น นะคะ เข้ามาแล้วมีความรู้สึก ถ้าจะมาวุ่นวายแบบนี้มาทำไม อะไรประมาณเนี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้รอไปก่อนนะ ชาวตุลคนโสด แล้วเราไปดูกันค่ะ คนโสด เวอร์ชั่นที่มีคนที่คิดถึง คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่หรือแม้แต่คนเก่าใดๆก็ตาม ลองดูกันค่ะว่า ถ้ามีคนให้คิดถึงความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไง นี่ไพ่อะไร อ่ะโอเคด้านนี้ <coughs> ขอไพ่ให้ชาวตุลค่ะ ไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาค่ะ ชาวตุลลัคนาตุล The Star The Star เป็นไพ่ของคนที่มีหวัง The Star เป็นไพ่ของความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกถึงความจริงใจ ความรู้สึกที่ถ้าพร้อมแล้วค่อยว่ากัน อะไรประมาณนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานดึงดูดหรืออะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเคมีมันต้องได้อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูว่าแบบ การบำบัด การเยียวยา การรีแฮบก็ได้ ไปดูค่ะ ขอไพ่ให้ชาวตุลจ้า รูปแบบความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ชาวตุลลัคนาตุลเป็นอย่างไร <coughs> มีครอส มีเรื่องของศาสนา เรื่องของความเชื่อที่แตกต่างกันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่คีย์ เป็นไพ่ของคนที่ใช่ ต้องเป็นคนที่ใช่เท่านั้น คัดมาแล้ว เลือกมาแล้ว เฟ้นมาแล้ว ปล่อยเลฟไปแล้ว คุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้แล้วว่าต้องการยังไง อยากได้อะไร ตั้งเป้าหมายชัดเจนกับตัวเอง และดีลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อย ขอไพ่ค่ะชาวตุล สถานการณ์ในความรัก ความสัมพันธ์คุณเป็นยังไง <coughs> ไพ่ Consolation Reverse Merchant คิดว่าคนที่ส่งมาจะยังมาไม่ถึง Soldier แล้วก็ไพ่ Melody ในหน้าไพ่เหมือน คุณกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่า ให้กับรับมันต้องเท่ากัน ถ้าสิ่งที่ลงทุนไปมันไม่คุ้มกับสิ่งที่คุณจะได้ พี่ว่าคุณไม่เอานะ คุณไม่เอา อะไรก็ตามที่เข้ามาในเวลานี้และทำให้คุณต้องป่วย คุณต้องเหนื่อย คุณต้องลุกขึ้นมาสู้ คุณเชื่อว่านั่นคือสิ่งที่ ยังไม่ใช่ของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ดีลมาให้ ยังไม่ใช่คนที่ใช่อะไรประมาณนี้ ถ้าไม่ใช่คนที่ใช่ตรงตามเรฟที่อยากจะได้จริงๆ คุณจะไม่เอาเลย ประมาณนี้ค่ะ แล้วมีเรื่องของความเชื่อเรื่องของศาสนาอะไรหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง ยิ่งทำให้คุณมีความรู้สึกว่า ต้องเป็นคนที่เราแบบต้องการจริงๆ ไม่งั้นเราจะไม่เสียเวลาประมาณนี้นะ ขอไพ่หน่อยนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ชาวตุล เดท เป็นเดทเลย เดท 7ไม้ คุณน่าจะปล่อยใครสักคนไปอ่ะ 9ดาบ เพราะคุณเครียดมากอะนะฮะ 3ถ้วย โอ้โห เฮโรแฟนเชื่อพระเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปรงกับเรื่องบางเรื่อง แล้วก็มีไพ่ Justice เขารู้สึกไงกับคุณน่ะ สี่ถ้วยเขาก็รู้สึกว่าแบบแหมหมางเมินจังนะไม่แคร์กันเลย Chariot ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเรื่องของความต่าง กันเข้ามาเกี่ยวข้อง สองไม้ระยะทางเกี่ยวเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้สามเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่ สามไม้ ไม่แคร์กันเลยคิดถึงนะจ๊ะสองถ้วย แบบนี้ มาดูกันค่ะความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเขาเหมือนฝันร้ายของคุณเลยอะชาวตุล เขาดูเป็นคนที่ทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนแบบ ไม่อยากเข้าใกล้อะ ไม่อยากเข้าใกล้อยากที่จะจบอยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป เพราะว่าคุณไม่ไหวละคุณเริ่มเอาเวลาของตัวคุณเองอะไปโฟกัสกับเป้าหมายเอาไปอยู่กับเพื่อนไปเที่ยวไปหาของอร่อยๆกินไปเยียวยาตัวเองไปใช้ชีวิตอะไรแบบเนี้ย เพราะคุณต้องเลือกให้ความเป็นธรรมกับตัวเองอะรู้สึกอย่างนั้นน่ะ บางท่านก็มีเรื่องของความเชื่อและศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะอย่างที่บอกอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบหรือบางท่านรู้สึกมันเครียดมากจนทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเนี่ยแหละ ความสัมพันธ์นี่แหละที่ทำให้ฉันต้องพึ่งศาสนาทำให้ฉันต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้ฉันต้องศึกษาธรรมะหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ ซึ่งในส่วนของตัวเขาเองเนาะเขามีความรู้สึกว่าคุณเอาใจออกห่างจากเขาอะไม่สนใจ ไม่ได้อินกับเขาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยทั้งที่เขาก็มีความรู้สึกว่า แต่เขาจะพยายามเข้าไปพูดคุยนะพูดคุยเจรจาสื่อสารปรับความเข้าใจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะส่วนหนึ่งเขายังเชื่อว่าคุณยังรักเขาอยู่ คุณยังชอบเขาอยู่คุณยังอินกับเขาอยู่ เดี๋ยวมันจะต้องได้คุยเดี๋ยวมันจะต้องได้เจอ ถึงแม้จะทำเป็นไม่สนใจไม่ชอบหรืออะไรยังไงในเวลานี้ถ้ามันมีการเดินทางมาหากันได้นี่เขาจะทำแน่นอนจากที่พี่เห็น นะคะ เขาจะทำแน่นอนมีสามไม้ขึ้นมาแล้วก็ตั้งใจจะข้ามฟากมาแล้วอะแล้วมี Chariot แล้วมีการศึกษาแล้วด้วยนะ มีไพ่สองไม้ศึกษาการเดินทางถ้าเป็นคนไกลอาจจะมีเกณฑ์มาได้แต่ถ้าเป็นคนใกล้ๆเนี่ยก็คงหาเวในการที่แบบทำอย่างไรให้สามารถกลับเข้าไปในชีวิตคุณได้ ซึ่งคราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วนะว่าคุณเลือกที่จะแบบรับคนคนนี้กลับเข้ามาหรือเปล่าเพราะเขาจะไม่ท้อแน่ๆจากที่เห็นนะ ไปดูกันต่อ เขาตั้งใจจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปอะชาวตุล เขาตั้งใจจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปคะ เขาตั้งใจจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไป ขอไพ่ ขึ้น The Lovers เวอร์ชันแบบคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะจ๊ะ มี Lovers มี The Fool มี King ถ้วย น่าจะแบบ แสดงออกก่อกวนอย่างเต็มที่เพื่อให้แบบ ฉันชอบเธอนะ ฉันรักเธอนะ กลับมาหาฉันเถอะ กลับมา <laughs> อย่างเงี้ย มีหกไม้เท้ามีถึงถ้วยคุณเสร็จแน่ชาวตุล เขาน่าจะแสดงออกให้เห็นว่าเชื่อเถอะว่าเธอยังรักฉันอยู่ เชื่อเถอะว่าเธอลืมฉันไม่ได้ เชื่อเถอะว่าเธอเลิกกับฉันไม่ได้หรอก มั่นหน้ามาก ฝั่งนู้นนะนะ เพราะฉะนั้นชาวตุลคุณเจอแน่ๆ คราวนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะว่าคุณจะแบบ สามารถ ทำยังไง เพราะนี่คือแผนของเขา เขาจะก่อกวนคุณ เขาจะทำให้คุณเหมือนแบบกลับมาเถอะเรารักกัน กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ให้โอกาสกันอีกครั้ง เดี๋ยวก็ success อะไรแบบนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ของตุลกับเขาค่ะ World Devil 2เหรียญ 7ดาบ ความสัมพันธ์นี้นะ โอ้มีควีนถ้วย มีคิงถ้วย มีควีนถ้วย แล้วมี5ถ้วย ในหน้าไพ่นะ คุณต้องคิดให้ดีๆเลยนะ 1 ระมัดระวังความสัมพันธ์แบบเรา 2-3 คน ถ้าเป็นเรา 2-3 คน แล้วคุณให้โอกาสคุณเจอแน่ ความสัมพันธ์ที่มันเป็นประเด็น ถึงแม้เราจะรักเราจะรู้สึกดี แต่มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่พ่วงเรื่องราวความเครียดความปวดหัวเข้ามาให้คุณด้วย เคสต่อมา ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบ1ต่อ1นะ คนโสดเนี่ย <coughs> สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คุณจะต้องพิจารณาให้ดีว่าคนคนนี้กลับเข้ามามีวัตถุประสงค์อื่นแอบแฝงหรือไม่ พอขึ้น7ดาบขึ้น5ถ้วยอ่ะ มันเหมือนมันเป็นลักษณะที่ถ้าเขามารักเรา เขามาโอเคกับเราอ่ะ เขามีอะไรแฝงอยู่ไหม หรือถ้าเขารักเราแล้ว เขาดีกับเราแล้ว เขาดีจริงๆไหม เขามีอะไรที่ปกปิดเราไว้อยู่หรือไม่ อะไรประมาณนี้ได้ด้วยอะ ต้องดู เพราะในบางเคสอะ สุดท้ายอะ มันจะกลายเป็นเหมือนแบบ ทำไมเจ็บแล้วไม่จำอะ เจ็บอีกแล้วอะ อย่างเงี้ย มันจะมาเฮิร์ตกับตัวเองว่าแบบเขาก็ทำเหมือนเดิม แต่เราไปหลงกลเขาอีกรอบอะ แบบนั้น ขอไพ่หน่อยค่ะ ไพ่แนะนำชาวตุล ไพ่แนะนำชาวตุลจ้ะ ผ่านฉลุย งูพิษ เจอกับเรื่องงูพิษอยู่หรือเปล่า คนที่ไม่โอเคก็ไม่โอเคนะ หนักกว่าที่คิด เยอะด้วย แล้วยังไงอีก ไพ่อยากบอกอะไรอีก ไพ่อยากบอกอะไรชาวตุล น่ารักจัง แอบแซบเนี่ย แล้วก็อะไรนะ นั่นแปลว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องราวให้คุณรอตกใจอยู่ แล้วก็มีเรื่องราวที่คุณอย่าเชื่อขนาดนั้น คุณกำลังดีลกับใครสักคนที่ค่อนข้างเหมือนมีเล่ห์เหลี่ยม มีอะไรที่คุณไว้ใจไม่ได้แหละ พี่เชื่อว่าถ้าใครที่เนี่ยคือเส้นเรื่องของใคร คุณรู้จักเขาดีกว่าพี่อยู่แล้ว คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณเจออะไรมา อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณตัดสินใจจบกับเขา แล้วพอเขากลับมาง้อ มันขึ้นอยู่กับคุณนะ ว่าคุณจะกลับไปอยู่ในวังวนนั้นอีกหรือเปล่า ประมาณนั้น ประมาณนี้แหละ โอเค ชาวตุล จบไปแล้วค่ะ สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ดวงความรักความสัมพันธ์เนาะ ของตุลลัคนาตุลในเดือนกรกฎาคมนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่ง พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ